สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโยหัวจะไปที่หาดป่าตองกันค่ะ เราจะไปปิกนิกกันนะคะ นี่ทุกคนดูข้างหลังสิใหญ่มากๆเลย
มีอะไรบ้างวันนี้
เออมีลำโพงเข้าไปเปิดเพลง แล้วก็มีน้ำสองถังนะคะ แล้วก็ ของเซอร์ไพรส์อยู่ข้างในค่ะทุกคน
เอ้ยมีปูต้มด้วย
ใหญ่ ใช่เป็นของเซอร์ไพรส์แล้วก็สาหร่ายพวงองุ่นค่ะ แล้วก็มีของต่างๆที่ทุกคนเราไปปิกนิกกันนะคะ ไปดูกันว่าหาดป่าตองจะสวยขนาดไหน เพราะตอนนี้เป็นช่วงโควิดจะไม่มีคนมาเที่ยวแล้วหาดป่าตองสวยมากๆ น้ำใสมากๆ ไปดูกันว่ามันจะสวยขนาดไหนค่ะ ไปกัน
อย่าหัวไปไหนแล้ว
อย่าหัวอย่าหัวอยู่ไหนอย่าหัวอยู่ไหน พ่ออยู่ดีๆก่อนอยู่หัวอยู่ไหนไหนเห็นไหมอ่าที่จอยอยู่ไหน อ่าพี่พี่มุกอยู่ไหน นี่น้องวิ่งอยู่ไหนคะไหนหาดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยเออไปอ่ะน้องแอมอยู่ไหนลูกเออเห็นแต่หมวก
นี่เราจะไปหาดป่าตองนะครับปิกนิก
เรา เราไปตรงไหนน้องจอยลูก ไตตังนะ
ตอนนี้เราก็ลงมาถึงในเมืองป่าตองแล้วนะครับ ลง มาแล้วดูภาพ รถที่ ขับในป่าตองก็เบาเบาบางนะ
เบาบางมากไม่ใช่เบาบางนะ
อ่าดูนะท่านผู้ชม นี่ผมก็ถึงทำคลิป ป่าตองเป็นอะไรที่ถ้ามาเที่ยวก็สะดวกมากไม่ต้องมีรถติดเหมือนเมื่อก่อน อ่าเห็นไหม เมืองสะอาดด้วย ตรงไปเลยลูก
ลองเลยจะเป็นเรื่องสายหา
อืม
ไม่ใช่เลี้ยวนี้นะ
เดี๋ยวนี้ก็ได้แต่มันไกล
อ่า
ไกลอ่ะ
ต้องนี่มากับไกด์อย่าไปกลัวอะไรแมว
ใช่วันนี้ไกลไม่หลับ
เออ ไกด์
ส่งแต่โรงแรมป่าตอง
อ่าเห็นไหมรู้จักหมดเลยลูกนะ
เออ
อ่า
ทุกซอกทุกมุมใช่ลูก
อ่าก็นัดอ่าหกโมงจอยก็มาเจ็ดโมงทุกวันเลยนะขับรถขึ้นมา
ใช่มามาก่อนเวลา
เนาะ นัด
โดนละได้ออกไป
<laughs> เลย
นัดพี่จอยต้องนัดก่อนล่วงหน้าสามชั่วโมง
มัน ที่งานเพื่อนมันกลัวหลานโดนไล่ออกวะ
เออ
จะมาก่อนเวลาจะไม่เคยสายเลย
เอาอย่า
เออไม่เลยนะตื่นมาสวยเลยน้ำไม่อาบใช่ไหม
ลูกก็ต้อง
อาบ
อ่า
อาบทุกวัน
แล้วงานงานไกด์นอนน้อยกว่างานตัวเองใช่ไหม
เออ
มันแล้วแต่บางวันก็นอนเยอะมันแล้วแต่บางวันก็ทำแค่สองชั่วโมงเสร็จแล้วก็กลับมานอนว่างยาวทั้งวัน
เพราะว่า
แล้วเงินเดือนคือมันเป็นเงินเดือนเหรอ
อืมเป็นเงินเดือนแล้วก็ถ้าเราไปต่างจังหวัดจะได้ติปแยก
ดูหน้าเรามีผ้า
ค่าคน
อืม
ยี่สิบก็ไม่ไหววันนี้ <laughs> เก็บ ยี่สิบก็ไม่อยากซื้อแล้ว อืม
โต้ตั๋วเครื่องบินคนที่หนักกว่าเราอีก
ใช่
การบินไทยจะจิ๊ดยังไงขายเครื่องบิน
เออพวกพนักงานไม่ได้ทำงานเลยนะ
แอร์โฮสเตสที่สอบได้ก็ตกงานเลยเห็นอยู่ละ
ตก ตกงานเป็นแถวเลย เอ็นดูเรานะ
เข้ากว่าจะเข้าได้
เออเอ็นเอลสเตทรวยๆสวยๆตกงานหมดเลยที่ดู
กัปตันยังมาขับรถตู้อ่ะ
เออทำทำไงแล้วตอนนี้นะ แย่มากเลยอ่ะ เอ๊ะนั่นที่คนบอกว่าความฝันหนูอยากเป็นแอร์โฮสเตสจบข่าวเลยนะ
เป็นไม่ได้แล้ว จมดิ่งไปในน้ำเลย
อืม
นี่เลี้ยวซ้าย
เส้นสายนี่นะลูกนะ
ก็สายนายก็ที่เราไปนั่นแหละ
ครับตอนนี้เราก็นี่ถนนอะไรลูก
ทางทางนู้นไปไม่ได้ลูก
อ๋อทางนู้นเขาให้เลี้ยวขวามันเลี้ยวซ้ายไม่ได้
เออก็นายแม่บอกแล้วว่านายแม่
มันเลี้ยวซ้ายไม่ได้
เออก็นายแม่บอกพ่อแล้วว่าไอ้ไปทางเข้าไม่ได้ใช่ไหมว่าได้ได้
ทางโน้น
เข้าไม่ได้
เลยนั่นนั่นเออนั่นแม่ก็เลยบอกเข้าทางนี้ใช่ไหมอาไม่เข้าใจความหมายว่า
ก็เข้าทางนี้จนเข้า
กลัวจะไปหน้าหาดไงแล้วมันเลี้ยวไม่ได้
หน้าหาดมันเลี้ยวไม่ได้ก็ก็เป็นวงกลมมา
นี่ดูนี่เห็นไหมร้านพิซซ่าอะไรปิดหมดเลย
อ่า อ่าก็ฉันถามเธอไง
อ่า ไม่คนนี้ก็ทำลูกศรมันเป็นวงกลมรถไม่มีย้อนมานี่แล้วไง
อืม
ดูหน้าป่าตอง
โอ้
อ่า
ก็เงียบนี่นี่
ดูดิ
หรือที่คือย้อนมาไม่ได้แล้วนะครับผมท่านผู้ชม
จะมาตรงแถวนี้ก่อน
สำหรับท่านที่ไม่เคยมาท่านที่เคยมาก็แล้วก็จะรู้
โอ้จอยนะ
เดี๋ยวเรามาดูหน้าหาดหน้าอะไรกว่านี้อีก
เอ
โคตรน่าสงสารเลย
นี่ไม่
โอ้โหเป็นอะไรที่แบบว่าน่าเที่ยวมากเลยอ่ะ
อึ้งเลย
ถ้าท่านมาสัมผัสกับ ธรรมชาติชายหาดแล้วก็ น้ำทะเลก็รีบมาเลย
เดี๋ยวเชื่อนะมันปกติรถจะไม่ค่อยว่างเลยเนาะ
แน่นเลยแหละ
แน่นแบบ
โอ้โหแน่นแบบตุ๊กตุ๊กก็เป็นตันแล้วอ่ะมอเตอร์ไซค์รถตู้รถโอ้โห
อืม
อย่าหวังว่าจะขับได้แบบนี้เลย
ภัตตาคารที่นี่เปิดไหมจอตอนนี้
ฮะ
น่าจะปิดใช่ไหม
เหมือนเมืองร้างเลยอะพ่อ
เปิดแต่บางโรงแรมก็ปิดเพราะว่าเขา
ไม่ล้างลูกแต่ว่า
ไม่สมมุติอะบรรยากาศมันเหมือนเมืองร้างเลยแบบนี้แบบนี้
ไม่
เออใช่มัน
อ๋อ
นี่ทุกทีหมอนวดเลยมานั่งเต็มหน้าร้านเลย
กลางวันอ่ะนะ
อ่า
<laughs> ตรงไปเลยนะ
ที่โรงเรียนเทศบาลเมืองป่าตอง
น่ามาเถอะ อันนั้นทางหน้าหาดอีกทางหลังเราตรงไป
ใช่
ตายแล้ว
อ่า
โรงเรียนใหญ่อะ
โอ้โหดูดิ
ชุดนักเรียนสวยอะโรงเรียน
อันนี้เห็นไหม
มุกเห็นแล้วน้องนะ ดูดิ
นี่พาไดนะ
เออ
ที่เราเคยมาสายตูดกันอยู่
ปิดปิดปิดอันนั้นเลยนะปิดไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะขาว
ปิดไปเลย
อ่า
แดงเลยอ่ะ
แล้วก่อนหน้ามันมีกินนี่ผัดไทยหน้าธนาคารตรงนี้นี่อร่อยมากเลย
เออ
ไม่รู้ขายอยู่ไหม
หมดใจก็ไม่ไหวแล้วคนไม่มีอ่ะ ตายแล้วดูดิป่าตอง
อ่า
น่าดูสุดนะภูเก็ตพอทีนี้เก็บภาษีก็ได้จากภูเก็ตอะมากสุดพอ
อืม
เดี๋ยวนี้ตรงไปใช่ไหมลูก
ทีนี้นะ ลงไปเลยยาวไปเลย
แล้วไอ้ห้างก็เรียกห้างจังซีรอนอยู่
จังซีรอนดูว่าจะเจ๊งแล้วซ้ายมือนี่
ไหนอะลูกนี่เหรอ
นี่ใช่เซ็นทรัลก็สั่งปิดแล้ว
อ๋อเนี่ยจังซีรอนนะ
เซ็นทรัลเปิดแค่ชั้น
อ่าดูทางด้วยอย่าจังทีรอน
ดูแล้วอ่าเนี่ยนะ
ใหญ่มาก
อ่า อันนี้ปิดแล้วเนี่ยปิดอยู่
เขาจะ เขาเขาจะเจ๊งแล้วเพื่อนจะบอกมัน
อ่
มันไม่มี
เขาไม่ไหว
า
คนเออดูดินี่สิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมงแล้วนี่
แล้ว เซ็นทรัลก็เปิดแค่ชั้นเดียวใครจะมาเดิน
เออ นี่จะจะ
ไหนลูกเซนทรัล
เลยมาแล้วมันอยู่ตรงข้ามกับจังซีรอน
จะทีสิบเอ็ดอันนี้ถนนนี่ขับบายเลยนะใครขับเส้นเดียวเลยใช่ไหม
อ๋ออยู่ฝั่งนี้นะ
ใช่
เออเมื่อก่อนสองสองทางอยู่ อืม
อันนี้ท่านผู้ชมก็จะได้ดูบรรยากาศ
เงียบสงบเซเว่นเปิดนะ
แล้วผมจะเวียนไปให้ดู
มีแต่เซเว่นอะที่เปิดอยู่
อืม โอ้อันนี้คือว่าพูดง่ายๆคนก็อยู่ในบ้านตัวเองแล้วนะ
ใช่นี่ใครมาเที่ยวป่าตองกลางคืนนี่สบายเลยเนาะไม่ต้องมารบกับใครบางลาก็ปิดแล้วนะแมว
แล้ว ดูอืม ใช่แต่คือมันสบายแต่ลูกเงินมันไม่สะพัดนะลูก
เปิดแค่อิลูชั่น
เออเปิดแค่แขกประจำตัวเองไง
คนไทยลูก
อ่า สารแม่ไม่เกิดมาไม่เคยเห็นเลยบรรยากาศนี่วันนี้ดีนะ นี่สิบเอ็ดโมงนี่สิบเอ็ดโมงแล้วดูไม่มีใครเปิดเลยเนี่ย
จริงๆแปดโมงเปิดหมดแล้ว
ไอ้นี่คือย้อนกลับไปเมื่อสิบห้าปีก่อนใช่ไหมลูกแบบนี้นะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยแบบเนี้ยดูดิ
เลิกตรงไหนอ่ะ
ตายแล้วคนก็ตกงานเลยเนาะ ดูดูดิ คนที่เขาสู้ดูผึ่งผ้าขายแล้วคนไม่เดินนะจอยขายใครไม่รู้
อ่านี่นะเขาก็ทำถนนทำอะไรให้เรียบร้อย
นี่โรงแรมที่จะก็มาส่งแขกเนี่ย
อืม
พูดง่ายๆตอนนี้ถ้าคนมีทุนหนาได้ซ่อมแซมไหมได้ทาทาสีใหม่เผื่อมันจะบูมขึ้นมาไง
นี่ขนาดโรงแรมใหญ่ยันดีว่าหน้าพาซ่าดูว่ายังปิดเลย
เนี่ยลูกอ่า
เนี่ยนายกนายนายนายกไอ้
แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวขวา
สาววิธรรมโทรมาลาวเหรอ
ได้ได้มาเห็นบรรยากาศ
ที่
เลี้ยวขวา
นี้บ้างไหม
เลี้ยวขวาเลยลูกเลี้ยวได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ เดี๋ยวได้
เนี่ยนายก มาดูหน่อยนะป่าตองดูสิ
แต่ถ้าต้องไปอีกก็ไปกะตะกะลน
อ๋อ
อ่า
หาไกลจอย
เดี๋ยววันไหนเราเวียนรอบเกาะกันสักวันเหรอ
นี่ถ้าวันไหนไปกะตะดีกว่าไม่มีคนเลย
เออ
อ่า
สวยด้วย
รอบหน้ารอบหน้าลูก
โอ้โหเห็นไหมครับผม
โอ้โหบรรยากาศ
สวยงามที่สุดเลย
สวยจริงๆเลี้ยวซ้ายเลยจ้ะ
เลี้ยวซ้ายเลย
อ้าววีแหละ
Oh my god.
เจตสกี
เจ็ตสกีนี่ขับตอนนี้แบบว่าถูกมาก
ร้อยนะ
ไม่
อย่าไปขับ
อืม
อย่าหาทำ
อืม
มันดูน้ำใสไหมอ่ะ
แล้วจะไปกูสุด
อืม
เมื่อวานไปตังข้างหน้าก่อนถึงสะพานอ่ะฝั่งขวามืออ่ะ
นี่เหรอ
ใช่
ดูนะ
เห็นไหม
น่ารัก
ไหนลูก
ไม่นะพ่อบอกนี่แต่ก่อนโกรอน
ลงไปเล่นได้ไหม
ไม่เนี่ยเรามาแต่แต่แต่พวกเราเดี๋ยวเราเราดูบรรยากาศว่าน่านั่งไหมเราเราย้ายตรงอื่นก็ได้
อืม
อืม
เข้าใจไหมเราก็ไม่เคยมา
หน้าหาดป่าตองมันยังได้อยู่
เออเดี๋ยวดูดูดูก่อนดูก่อน
อ่า
น่าใช่
เดี๋ยวถามพ่อ
เออคนเยอะก็ไม่ชอบหรอก
เนี่ยตอนแรกมาจะมากันตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวไปดูก่อน
เดี๋ยวถามเดี๋ยวถามดูพ่อก่อน
ลา
ว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวดูก่อนเป็นยังไง
อืม
ถ้าไม่น่านั่งก็เดี๋ยวไปฝั่งนู้นแหละ
ถ้าไม่นั่งก็ไปหน้าหาด
เออ
ไปฟันนู่นดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวถามดู
ตรงนี้เขาก่อสร้างนะ
ใช่มันปุไอ้พลุกพล่านเกิน
เดี๋ยว
เออเอาไปหน้าหาดเอง
โทรหาพ่อโทรหาพ่อเลยจ้ะโทรหาพ่อระหว่างโทรไม่มาที รีบโทรเร็ว
ต้องก่อสร้างกันอยู่อ่ะเลี้ยวกลับมาลูก
เออ ใช่ใช่
เลี้ยวทางไหนลูก
นั่นนะข้างหน้า
เอาเนี้ย
ขอบความขอบ
อ้าว
น่าเกลียดมากเลยพ่อความ
เสียง <laughs>
ระวังรถอารถสวนมา
ลูกไปประชุมเป็นหัวหน้าเขาเสียงข้อความเข้าได้ไงแบบนี้ลูกอ่ะ
เอาเอาคุยเอ๊
พอพอพออยู่ตรงไหนแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้คนหมากแรงเดี๋ยวไปหน้าห้านนะ อ่าคน
เอาจอยฟังรู้เรื่องก่อนพูดรู้เรื่องก่อนเดี๋ยวนะแกฟัง
แกฟังรู้เรื่องแล้ว
แกฟังรู้เรื่องเหรอ
อืม
เดี๋ยวเสียเวลานะอ่ะเดี๋ยวรู้เรื่อง
ไม่เสียหรอก
โอ้แล้วมันจะนั่งตรงไหนวะเนี่ยงงเลยนี่
อืม
ตรง
ตรงนี้ไม่มีที่นั่งกำลังเขาสร้าง
เออ
แล้วใครบอกจอย
อยู่
เออ
บอกสวยเห็นปะ
ไปฟังพ่อ
ไปฟันนู่นดีกว่า
ฮะ
พ่อ
เออเออ
ฮะ
พ่อบอก
ฟันนู่นใกล้ๆห้องน้ำด้วย
โลปลาสดๆด้วยไหมนุ
เฮ้ยช่างช่างของปลามันตั้งไปเร็วๆเลย
เออ อันขึ้นลากอวนขึ้นมาสดๆเลย
ไปตังเหรอดีไม่ดีไม่นัดใครมามีแต่ไม่นัดใครมาเลยใช่ไหม
ไม่มีเลยแมว
เออ
อันนี้กลับไปหน้าหาดต่อครับผมมันไม่มีที่นั่งให้เราผ่อนคลาย กะหลิมมาหน้านั่งเป็นส่วนตัวด้วยใช่ไหมลูก
ไปกะหรี่เลยเหรอ
ใช่ไหมจอย
กะลิมร้อน
ร้อนเหรอ
เดี๋ยวจะมีที่ตรงนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อืม
หน้าหาดพ่อแกรู้เรื่องจะเป็นหน้าหาดนะไม่ใช่ไม่ใช่ไปตังนะ
ที่ถ้าเป็นรถเยอะๆนี้ รถบีบแต่นะ
อืม หน้าหาดใกล้ๆมีห้องน้ำมั้ยแต่แถวๆนั้น ห้องน้ำก็ไม่รู้เข้าได้ไหม
เข้าได้ห้าบาท
ไม่รู้แล้วแต่คนไม่รู้มาเหมาไว้ตอนนี้ห้องน้ำไม่คุ้มไหม แต่ก็ไม่แน่นะไม่ไม่ทำก็ไม่ได้นะ
พม่าก็อยู่
อืม
น้องมุกเคยมานั่งแล้วใช่ไหม โอ้ถือขวดเบียร์โดโดโดบันเทิงเริงใจ
อืม
บันเทิงกันอยู่เลยอ่ะ
คนไทย ตัวเองก็จะมาบันเทิงกันแหละว่าเขา
อ่าหน้าหาด
แถวนี้ไม่ได้เพราะมันเต็นท์เขาขายวางนวดเขา
ได้อ่ะ
นึกถึงสึนามิเลยนะ
อุ้ยแม่อยากพูด
ไม่ที่ว่ากวาดมาเลยนะ
นี่เขาแบบไปปักวงรอเลยนี่
รอเลยใช่ไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ นั่นแหละที่เช็คอินเลยเลยนะถ่ายรูปเนี่ย เนี่ยแอลมาจัดกันนะเนี่ยไอ้นั่นกลางคืนนั้น
ต้องไปกะหรี่มะนาวว่าลูกส่วนตัว
ไม่ก็แถวนี้เธอพูดกับพ่อยังพูดไม่เคลียร์เลยไปหานี่ก่อนนะ
เกาหลีไม่มีที่นั่ง
มันมีหาดออกไปนิดนึงอ่ะ
นี่มันเป็นแบบเนี้ยอย่าหานั่งได้นี่แป๊บเดียวแต่ละห่างคนหน่อยเรามี
ไล่อ่ะห่างคนนะ
เออแบบนี้เราไม่เอาเนี่ยแบบต้นมีต้นไม้แบบนี้ไม่ร้อน ขี่ตรงไปเลยเดี๋ยวบอกให้เองเดี๋ยวบอกให้เองไง
อืม
ให้ห่างคนหน่อยเดี๋ยวนี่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  นี่นี่นี่แหละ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 ช้าๆนี่แหละนี่แหละ
เนี่ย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 
นี่แหละที่มีปลานี่แหละนี่ใต้ต้นไม้นี่แหละ เออนี่แหละจอๆนี่แหละ เดี๋ยวบอกพ่อตรงหน้าอะไร เออ
หน้าพิซซ่า
ตรงหน้าพิซซ่าสุวรรณี
เออ
ที่แมคโดนัลด์อ่ะเออตรงข้ามแมคโดนัลด์
เออนี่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 
เออเนี่ยที่เนี่ย โทรไว้จอยรีบโทรหน่อยลูก เดี๋ยว หน้าตรงข้าม
ไอ้ดาราเว่
ให้ห่างคนหน่อยก็โอเค
ไอ้ดาราเว่
ที่มีรูปปลาเป็น
จอดที่หน้าหาดแล้วนะจ๊ะตอนนี้เดี๋ยวลงไปถ่ายข้างล่างกันต่อ
ยกระวัง
ครับตอนนี้เราก็ถึงที่ชายหาดป่าตองแล้วนะครับผม ปิกนิกกันที่หาดป่าตองนะครับวันนี้ อี พี นี้นะฮะ รายการหยุดงานพาเที่ยวในช่อง Yok Yok Channel นะครับผม วันนี้ทีมงานก็อยู่ข้างหลังกันแล้วนี่ อากาศไม่ร้อนนะครับวันนี้โอ้โห ลมพัดแบบว่ามีความหนาวความหนาวของลมมาด้วยมา เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหนั่งแบบ ไม่ต้องกลัวตัวดำอ่ะบอกตรงไม่ต้องกลัวตัวดำเลยเนี่ยดูดูก่อนเห็นไหม ดูบรรยากาศรอบๆก่อนครับผม นี่เป็นที่จอดรถนะฮะนี่ก็คือถนน นี่พิซซ่าฮัทป่าตองนะฮะ ขอบอกว่าถ้าไม่มาตอนนี้เป็น เป็นอะไรที่พลาดมากๆเลย คนไม่พลุกพล่านเลยครับผมเงียบแล้วก็พักผ่อนอ่ะคือพูดง่ายพักผ่อนแล้วก็ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปอะไรก็ว่ากันไปนะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปที่นู่นเลย อันนี้จัดกันแล้ว นะครับผมไปดูว่าเราเอาอะไรมา รับประทานกันบ้างนะครับผมแล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศ ทะเลเดี๋ยวรอรอพ่อสิทธิ์ก่อนเดี๋ยวพ่อสิทธิ์จะมาอยู่ นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมท่านผู้ชม